สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Sticker Store สวัสดีครับ พบกับรายการป้ายยาสัปดาห์ละครั้งนะครับ ข่าวแรกนะครับ อาจารย์จิระยะนะครับ ออก statue แล้วเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ค่าย Revice Studio นะครับ นานๆจะมีงานนารูโตะค่ายลิขสิทธิ์มาทั้งทีนะครับ ภาพที่ออกเป็นโปรโมทนะฮะ เป็นจิระยะกำลังปล่อยพลังอยู่ ก้อนพลังนี่เท่มาก detail ยุบยับยุบยับเลยนะครับ ลองไปตามกันดู ต่อมานะครับ พามวันออกงานปั้นนะครับ ตัวคลิปฟอร์ดนะครับ จากเกม Death Stranding นะครับ เกมนี้ผมเคยเห็น The Bonk นั่งเล่นแล้วจะหลับแต่ภาพสวยนะครับ ใครเป็นแฟนเดนตายโคจิมะต้องมีนะครับผมว่าภาพโปรโมทยังออกมาไม่ได้เยอะมากนะ จากที่ผมดูในข่าวนะ เดี๋ยวอ้างอาจจะหาภาพเพิ่มมาได้ ผมว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ต่อมานะครับ เอช เอฟ เอ็ม นะครับ ออกไกกั้นตัวใหม่ เป็นไกกั้นที่ดีไซน์สวยมากขึ้น ตัวนี้ผมชอบตอนมีท่ายิงสลิงมากๆนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยแหลมๆสวยเลย ราคาก็ใช้ได้อยู่ ใครเป็นแฟนก็อดซิลล่าไกกั้นต้องมีนะจ๊ะ ต่อมานะครับเลโก้ออก R ทู ดี ทู มานะครับ ตัวเบลเลอร์เลย แล้วก็สวยงาม detail ดี มี สองพันสามร้อยสิบห้า ชิ้นให้คุณประกอบนะฮะ ประกอบกันให้ตาแตกไปเลย แนะนำพ่อลูกควรอยู่ด้วยกัน นั่งประกอบด้วยกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในบ้าน สนุกสนุก
ประกอบกันสักครึ่งปี
<laughs> ต่อมา แซด ดี Toy นะครับ ออก Iron Man ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ออก Mark ห้า กับ Mark หก ออกมาแล้ว Mark ห้า กำลังเดินทางมาถึงประเทศไทย ส่วน Mark หก บางคนได้แล้วนะครับ ส่วนผมกำลังรออยู่ ใครพีร้านประจำไปแจ้งกันได้ว่าพี่ครับของมายัง เล่นกันให้มันเลยนะครับ ผมรอคอย Mark ห้า มาก เพราะ Mark ห้า สวยมาก มีกระเป๋าให้ด้วย Mark หก นี่เฉยๆ ไม่ได้อิน แต่ของมันต้องมี <laughs> ต่อมานะครับ ค่ายไซโช ออกกาแล็กตัสตัวใหม่อีกแล้ว แต่ส่วนตัวนะ กาแล็กตัสตัวเนี้ย detail ดี ขนาดเล็กลงกว่าเดิมนะ ผมรู้สึก แล้วก็ท่า pose ยังไม่เท่เท่าตัวแรก เดี๋ยวอ้างขึ้นกาแล็กตัสตัวแรกกับกาแล็กตัสตัวสองให้ดู ตัวแรกอลังการงานสร้างตัวโคตรใหญ่ ตัวนี้ผมเคยซ่อมไปประมาณสามตัวแล้ว ผมอยากได้เองเลยตัวเนี้ย สวย ส่วนตัวใหม่ก็สวย แต่ผมรู้สึกว่าเล็กลงแล้ว pose ยังไม่เท่นะครับ แล้วก็อย่าลืมสติกเกอร์นะครับ ตอนเด็กๆขาดหาซื้อได้ที่ ไลน์ Sticker Store นะครับ เสื้อแจ๊บเหลือแต่สีขาวแล้วฝากฝังกันด้วย เอาให้มันหมดๆไปสักที เหลือน้อยมากๆ จะได้ขึ้น volume สามกันสักทีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีจ้ะ อ่าตรงนี้เดี๋ยวก่อน ตรงนี้นะ สามารถส่งของเล่นมาให้เราถือได้นะ อ่า ไอรายการเนี้ย รายการนี้ส่งมาฟรีไม่คิดตังค์ แต่ยึดของ โอเค รู้กันนะ สวัสดีครับ